สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรม like party กันดีกว่า นี่ครับ อ่า บี เอฟ เอฟ เอ็น Ready Every ที วี อ่า อันนี้มันมันเชื่อมกับ YouTube ด้วยสุดยอดจริง นี่ล่าสุดผมได้อ่าตัวเบ็ดตกปลานี้ครับ นี่ อ๋อ มันไม่ใช่เบ็ดนะ มันคือเหมือนอะไร นี่เป็นโมเดลหรือเปล่านะครับ นี่เรามาดูกันดีกว่า นี่ล่าสุดผมก็ไปโหวต โอ้โห ตอนนี้โหวตวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ PlayCon Event ผมก็เพิ่งอัปโหลดไป นี่ถ่ายรูปบ้างดีกว่า นี่ครับ อ่า คืออะไรนี้ อย่างงี้ไหม คืออะไร อ๋อ มันน่าจะเป็นที่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ เดี๋ยวนะ เอาไงดี ผมเริ่มงงแล้วคราวนี้ เกี่ยวกับ นี่ ลองดู มันไม่ได้ โอ้โห ทำกิจกรรม party นี่ กิจกรรม party ครับ อือหือ มียันจนถึง สิบเจ็ดล้านกว่าๆนะครับ หมดภายในสี่วันนี้ ผมก็เพิ่งไป login นะ นี่ นี่ครับ แล้วก็จะได้ เอ่อ ตัวไม้คาดผมนะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีก มาดูกัน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมาก สำหรับตรงนี้นะ อันนี้ โอ เอ็กซ์ Quiz Package หืม O O อันนี้ก็ X หืม ไลค์ ไลค์ party ก็น่าจะเหมาะกับอันนี้นะ นี่ครับ To Party Broadcast นะครับ เนี่ย party นี้น่าจะดีครับ party นี้ก็ดีอยู่นะครับ สำหรับอันนี้นะ นี่ To Party บางคนก็จัดนะครับ นี่เห็นไหมคนดังเยอะเลย ไอ จี ก็มีครับ พวก Facebook พวก YouTube หรือบางคนเขาไม่ได้ดังแต่ว่าเขามา เขาก็ไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้ทำ Facebook ไม่ได้ทำ ไอ จี อะไร แต่ก็คือออกมาได้ดีครับ ผล การเรทดาวนะครับ เยอะเลยครับ ตรงนี้ เยอะเลย โอเคนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ ทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ